หายใจสะดวกแล้วก็เดี๋ยวให้นกมือปืนอนุบาลต่อนะฮะ เราจะไว้ช่วง เราจะใช้ไว้เปลือกไข่ช่วงช่วงตูดมันนะฮะ เพราะมันจะมีไข่แดง เราจะไม่แกะหมด ครับ ก็ให้นกเขาแขกเลี้ยงประมาณสัก สองวัน เราก็จะเอาไป ช่วยป้อนอีกเหมือนเดิมนะครับ
นะแม่แม่นก พ่อนกมือปืนตัวรักนะครับ ดูแลลูกดีมาก เลี้ยงลูกฟักไข่ดีมาก รอดตลอดครับพวกนี้ เราไปดูลูกที่ให้ อนุบาลต่อจากเมื่อวานนะครับที่ว่าแกะออกจากเปลือกไข่นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ นะครับ เราเราเราแกะไข่เมื่อวานเราเอาให้นกมือปืนอนุบาลต่อนะครับก็ ปรากฏว่าปลอดภัยดีนะครับ นี่ครับ ก็รอดนะครับ เกิดวันที่ยี่สิบแปดนะครับเมื่อวานที่แกะไข่ช่วยนะครับ ถ้าเราทำเลี้ยงควบคู่กันแบบว่าเราแกะช่วยแล้วเราเอามาให้นก มือปืนอนุบาลต่อนี้ก็เปอร์เซ็นต์รอดก็จะสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าในช่วงหนึ่งถึงสองวันนี้เป็นการ ดูแลที่ยากมาก อาจจะเคยป้อนรักษาแล้วก็เลี้ยง นกในอายุวันสองวันรอดอยู่เหมือนกันแต่คือมัน มันเป็นเรื่องเรื่องยากมากที่จะเราจะ ทำให้มันรอดครับส่วนมากเปอร์เซ็นต์รอดน้อย เราเลยต้องเลี้ยงอนุบาลควบคู่กับนกมือปืนนะครับ ให้เขาช่วยเรา อนุบาลต่อจากเรานะครับก็ อันนี้เป็นลูกพยัคฆ์ช้างเผือกนะครับ ตัวสุดท้าย ยังยังมีฟองหนึ่งแต่ยังลุ้นลุ้นว่าจะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อนะมีแต่ไข่เนี่ยนะฮะ ไข่ที่ที่เห็นอยู่ข้างๆนั่นคือไข่ของช้างเผือกนะครับ ก็ยังลุ้นอยู่ว่ามันจะมีเชื้อไหมครับก็เลยให้ นกเขาแขกฟักให้นะครับ ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมและติดตามนะครับขอบคุณครับ